สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราจะมาเปิดดวงเปิดชะตาชีวิตของคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้คนที่คิดอิจฉาริษยาคุณ หรือว่าพูดทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยนะคะ เขากำลังจะได้รับผลกรรมเรื่องอะไรบ้างนะ เป็นการดำรงชีวิตของเขานะ เป็นการใช้ชีวิตของเขา เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะคะ นึกถึงใบหน้าของเขา เขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่นะชีวิตของเขาจะต้องเจอวิบากกรรมชะตากรรมแบบนี้นะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ เราจะมากันแบบช้าๆชัดๆนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ราศีราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีสี่ สิบห้า สอง ห้า สิบหก สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนว่า สิ่งที่คนขี้อิจฉาเขาอิจฉาคุณเนี่ยนะคะ คุณมีความโดดเด่นอะไรที่ทำให้เขาคิดอิจฉาริษยาคุณนะคะ ก็ต้องมาดูพลังงานของคุณก่อน ถ้าพลังงานของคุณตรงแล้วไปต่อกัน แต่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะจ๊ะ พลังงานของคุณที่โดดเด่นจนทำให้คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยนะคะ เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ สิบใบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปบางคลิปนี้ ใช้ไพ่แสงสุขไพ่ออราเคิลนะคะ ของคนไทยผลิตนะคะ อ่านง่ายเนาะ อุ้ย พลังงานของคนขี้อิจฉา แต่อิจฉาในรูปแบบของการที่เขาอยากจะใช้คุณไสยมนต์ดำผูกมัดคุณอะเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าหรือเปล่านะคะ คือเขาพยายามที่จะง้อขอคืนดีคุณ แต่รู้สึกว่ามันไม่เป็นไม่ประสบความสำเร็จอะคุณงอนเขาคุณโกรธเขาเนี่ย คนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่า ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของบุญบารมีของคุณเนี่ย เทียนของคุณมันดับ นะคะ ฉะนั้นไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ไปสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานด้วย เพราะว่าคนที่อิจฉาคุณเนี่ยมาในรูปแบบของคนที่รักคุณ ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณก็คือ ถ้าเขาไม่ได้ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ ถ้าเขาไม่ได้ครอบครองตัวคุณหัวใจของคุณเนี่ย เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคุณได้ ไพ่ กรรมการให้ใบแดงนะคะ บางคนบางท่าน คนที่อิจฉาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนแล้วก็สังคม ที่ตัวของคุณถูกตัดสิน นะคะ จากหัวหน้างาน จากเพื่อนร่วมงาน จากคนที่มีอายุมากกว่า นะคะ อิจฉาคุณ ส่วนพลังงานของคนที่เป็นคนรักคุณเนี่ย อิจฉาแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ ก็ ก็ไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จแหละ แต่ก็มีความรักคุณอยู่ และพลังงานของคุณเป็นพลังงานของผู้ตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งคุณครูผู้หญิงคนนี้ ชี้มาที่สีม่วงนะคะ เป็นในเรื่องของตาที่สามนะ ช่วงจักระข้างบนเนี่ยจักระที่ ที่หกที่เจ็ดขึ้นไปอะนะคะ ที่จะมีการตื่นรู้ของคุณนะคะ บางคนท่านฝึกฝนในเรื่องของการนั่งสมาธิฝึกจิต นะคะ ขั้นสูงสุดแล้ว คือดวงตาที่สามเปิดและตื่นรู้แล้วนะคะ เห็นอกเห็นใจให้อภัยผู้อื่น ไม่ถือโทษไม่โกรธนะ มีการ ใช้พลังงานสะท้อนย้อนกลับนะคะ คนที่คิดร้ายคิดอิจฉากลับไปได้ด้วย นะคะ ถ้าสำเร็จวิชาขั้นเทพนะคะ อ่า ลองไปฝึกกันดูนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ คือไม่ได้ไปฝึกที่ไหน ไม่ได้พิสูจน์อะไร แต่มีความรู้สึกว่า เป็นคนที่ใจนิ่งมากขึ้น ฝึกเหมือนกันค่ะ นั่งสมาธิ ฝึกในเรื่องของจักระนะคะ ฝึกในเรื่องของการนั่งสมาธิ เป็นคนที่ใจนิ่งมากขึ้น สุขุมมากขึ้น ดูมีสติมากขึ้น แล้วก็คือพูดรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ สมัยก่อนคือจะเป็นคนที่อาจจะด้วยความที่ง่วง ง่วงเหงาหานอนนะคะ แล้วก็เครียดพักผ่อนน้อยด้วย ก็อาจจะพูดแบบลิ้นพันกันลิ้นรัวอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่มีสตินะคะในการควบคุมพอหันมานั่งสมาธิฝึกจิตฝึกจักระแล้ว จะเป็นคนที่พูดจาชัดเจนมากขึ้น ลิ้นไม่พันกัน นะคะ และ พลังงานของตัวของคุณน่าที่จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่อิสระ มีความรู้มีความสามารถเรียนจบมาสูงนะคะ แตกต่างจาก คนที่อิจฉาคุณนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถ คนที่อิจฉาคุณมีพลังงานของเนี่ยนะคะ ออกมาทุกคลิปเลย นะคะ เพศหญิงที่มีจิตใจเป็นเพศชาย เพศชายที่มีจิตใจเป็นเพศหญิงที่อิจฉาคุณอะนะคะ คือไม่รู้ แอล จี บี ที คิว ที่ไหนเขามาอิจฉาคุณนะ ที่เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จเขาแล้วเขาติดตามผลงานของคุณ และไพ่แหวนแหวนเพชร คุณมีค่า คุณมีความรู้ความสามารถ คุณมีความโดดเด่นนะ คุณทรงคุณค่าในความรู้ความสามารถของคุณ และคุณอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองที่เป็นแหวนก็ได้ แหวนทองแหวนเพชรนะคะ และไพ่ปืนตรงเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเตรียมพร้อมที่จะยิงคุณเลยอะ เขาเตรียมใส่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะลูกโม่เหรอ <laughs> ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะคะ เป็นการที่ใส่ลูกปืนนะคะ เตรียมไว้รอเลยคือแบบเรียกว่า เออ สนับมืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักเรื่องปืน เขาเตรียมเตรียมคำพูด เตรียมกระสุน เตรียมข้อมูลนะ ที่จะยิงคุณอะที่จะทำร้ายคุณ อ่าให้ตุยหรือว่าให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ เขาเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะ ระวังตัวด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คิดริษยาอิจฉาคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนรักมีนิดเดียวเองอะนะคะ แต่พลังงานของคนที่อิจฉาในเรื่องของอาชีพการงานมีเยอะมากนะคะ คลิปนี้ พลังงานของคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณเนี่ย เขามีประเด็นอะไรกับคุณมาดูซิ สิ่งที่ทำให้เขาแบบคือไม่ลดลาวาศอกนะคะ อิจฉาคุณเนี่ย เขามีประเด็นอะไรกับคุณ ขอดูประเด็นก่อนนะคะ The World คุณและเขานะคะ น่าที่จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับโซเชียล The World นะคะ เทคโนโลยีการสื่อสาร คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการทำมาหากิน ในการสร้างรายได้ หรือว่าเขากับคุณนะพูดคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ได้ด้วย หรือว่าเขาติดตามคุณผ่านช่องทางโซเชียลออนไลน์ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยนะคะมี ความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยนะคะ เขาเห็นว่าคุณมีครอบครัวแล้ว เขาเห็นว่าคุณดูมีในเรื่องของ ประสบการณ์ชีวิตมากมายนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เห็นว่าคุณนะมีความรู้มีความสามารถประสบการณ์ชีวิต นะคะ ในการที่จะ เรียกว่ามีพลังแรงใจในการทำมาหากินอ่ะ เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วนำประสบการณ์ตรงนั้นมาสร้างรายได้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นหมอดูเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีในเรื่องของการ ประสบการณ์การอ่านไพ่นะคะ รู้ความหมายของไพ่ ประสบการณ์ของการใช้ชีวิตนะคะ รู้ว่าไพ่แต่ละใบ The World หมายถึงอะไร สิบเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ครอบครัว The World นะ โซเชียลออนไลน์ หรือว่า ทัศนคติความคิดบางสิ่งบางอย่างของคุณที่มันดูแตกต่างจากเขาอ่ะคุณเป็นคนคิดดีคิดบวก คุณเป็นคนที่ดูมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าปล่อยวาง หรือว่าให้อภัยบางสิ่งบางอย่างได้ มีการเปลี่ยนแปลงมีการจบจากเรื่องราวชีวิตเก่ามีประสบการณ์เก่าๆนะคะมีความรู้ความสามารถนะที่คุณเหมือนกับ น่าที่จะ มีติดตัวมานะคะ แล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ย ใช้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นมาสร้างรายได้นะคะ มาทำมาหากินนะจนร่ำรวยจนประสบความสำเร็จและ ศัตรูคนนี้เฝ้ามองชีวิตของคุณแล้วก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่ธรรมดา เนาะเป็นคนที่ถ้าเป็นหมอดูก็คือไม่ธรรมดา เป็นคนที่รู้ทุกอย่าง รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคน มีประสบการณ์ชีวิตเยอะ ผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิตมามากมายนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่พูดจาชัดเจน ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่มีความมั่นคงในด้านของอ่าการเงินการงานนะจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง เป็นคนที่ดูมีอนาคต มีความสำเร็จนะ เป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาชัดเจน นะก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า เขา สู้คุณไม่ได้ ประสบการณ์เขา มีไม่เท่าคุณ ความรู้ที่เขา รู้มานะคะ ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือว่าทำอาชีพอะไร เขามีไม่เท่าคุณ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกเปรียบเทียบกับคุณแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ คือเหมือนกับว่า เออ มีความอิจฉาแหละนะคะ อิจฉาที่คุณเก่งกว่า อิจฉาที่คุณทำมาหากินเก่งกว่า อิจฉาที่คุณดูมีความสุขกว่า ร่ำรวยกว่านะมีชื่อเสียงกว่า มีคนเคารพเชื่อถือคุณมากกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ดูน่าเคารพมากกว่า นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นกันเนี่ยนะคะ เกิดมาจากความอิจฉาทั้งนั้นเลย เกิดมาจากการที่ตัวศัตรูคนนี้นะขี้อิจฉาเนี่ย มาเปรียบเทียบเขากับคุณก็แค่นั้นเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขา ตอนนี้เวลานี้ ศัตรูผู้คิดอิจฉาริษยาคุณ ดวงชะตาชีวิตของเขาเนี่ยตั้งแต่เขา อาจจะอิจฉาคุณหรือว่ามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ หรือว่าคิดจะแข่งขันกับคุณแล้วชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร เขาได้รับผลกรรมอะไรบ้าง คนที่คิดอิจฉาริษยาเนี่ยนะชีวิตของเขาจะต้องเจอกับวิบากกรรมอะไรอย่างไร มาดูเรื่องราวของเขากัน Page of Pentacles นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆ แต่ โอกาสที่เขาได้รับ เขามีความคิดมีความรู้สึกว่า มันจะทำให้เขาแบบมีความสุขได้อะถ้าเขาได้รับโอกาสนั้น หรือว่านะคะเขาอยากจะได้รับโอกาสนั้นเหมือนคุณ มีชื่อเสียง มีเงิน มีงาน มีความรู้ มีความสามารถ มีความเก่ง มีความฉลาดนะคะ มีความสุขเหมือนคุณ The Hangman เครียดนะคะ แล้วเขาก็อยากจะมีอนาคตที่ร่ำรวยนะ ประสบความสำเร็จเหมือนคุณ เขาไม่อยากจะทำอาชีพปัจจุบันนี้แล้วอะคือสังคมที่เขาอยู่ เพื่อนทำงานที่เขาอยู่ ครอบครัวที่เขามีเนี่ย ดูวุ่นวายมากเลย ชีวิตดูวุ่นวายทะเลาะมีปัญหา มีปากมีเสียงกันตลอด เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับว่ายอมรับนะ พยายามที่จะเรียกว่า The Judgment คือยอมรับในเรื่องของโชคชะตาวิบากกรรม ชะตาชีวิตว่าเออมนุษย์เราเนี่ย เกิดมาเนี่ยบุญภาวาสนาส่งไม่เท่ากันเนาะ เออยอมรับมันไปเถอะอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ไง ก็เลยทำให้เขาคนนี้มีความคิดที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้กับตัวเองได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรม ออกจากเรื่องราวปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาได้รับผลวิบากวิบากกรรมอะไร คือการรอคอยของเขาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะรอคอยอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าเขาจะมีโอกาสดีๆ มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิต แต่เขากว่าเขาจะได้ เขาต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควร เพราะว่ากว่าที่เขาจะเหมือนกับเออบุญกุศลที่เขาทำเนี่ย จะหนุนนำดวงชะตาชีวิตของเขานะ คือเขาต้องเหนื่อย เขาต้องลำบาก เขาต้องเจอวิบากกรรม เขาต้องเจอแบบเออกินอยู่อย่างประหยัดนะคะ หรือว่าใช้จ่ายแบบคือไม่ฟุ่มเฟือย ไม่สามารถจะฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่ออดีตได้ หรือว่าแม้กระทั่งถ้าเขาไปขอในเรื่องของโชคลาภ ขอในเรื่องของการช่วยเหลือการเงิน กว่าที่จะมีคนช่วยเหลือเขา หรือว่ากว่าที่จะแบบ เออเขาได้รับการช่วยเหลือเนี่ย นานพอสมควรนะ จนจะลืมไปหมดแล้วอะนะคะ ด้วยการที่ตัวของเขาเนี่ยเคยสร้างวิบากกรรมไว้เยอะแยะมากมาย บุญกุศลอาจจะทำน้อยกว่าบาปอีก ก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขารู้แหละว่าชีวิตของเขาเนี่ยเจอวิบากกรรมนะ เขาเคยสร้างกรรมไว้เยอะนะ แล้วเขาจะมาคาดหวังอะไรกับความสำเร็จ คาดหวังอะไรกับความสุขนะคะ แม้เขาจะมีภรรยามีสามีนะคะ มีคนที่อยู่เคียงข้างเขา แต่รู้สึกว่า เออ นะ เหมือน เหมือนมีแล้วก็เหมือนกับ อ่า มีลูกเพิ่มขึ้นอะ อะไรเงี้ย คือลำบากอะนะคะ ชีวิตลำบาก อยากจะมีอิสระ อยากจะหนีไปไกลๆ อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้เวลานี้ มีสามีก็ไม่ช่วยทำมาหากิน มีภรรยาก็ไม่ช่วยทำมาหากิน และดวงชะตาของคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณนะคะ เก้า เก้าเหรียญ แปดเหรียญ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือว่า เออ แม้เขาจะแต่งงานมีครอบครัวเนาะ แต่เหมือนปัจจุบันเนี่ย น่าที่จะมี การจบความสัมพันธ์ หรือว่ามีปัญหากับความสัมพันธ์ที่เขามีอะนะคะ แม้จะมีครอบครัว แม้จะแต่งงานหรือว่ามีชีวิตคู่ แต่ด้วยความที่ตัวของเขา เออ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่มักมากในเรื่องของความรักนะคะ เออ ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ third party รักสามเศร้า ก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่มีชีวิตที่มีความสุข นะคะ แม้การงานเขาจะดีนะ การงานอาชีพนะ ความสำเร็จเขาดีแหละ แต่ชีวิตรักไม่มีความสุขเลยนะคะ จนทำให้คนคนนี้อิจฉาคุณ ไม่ชอบคุณ นะ ถ้าเห็นชีวิตของคุณดีมีความสุขเนี่ย ไม่ชอบเลยนะคะ คนที่ อิจฉาริษยาคุณ เขาเห็นว่าคุณ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่สามารถที่จะมีความสุขได้ เป็นคนที่สามารถที่จะหลุดพ้น นะคะในเรื่องของปัญหาความทุกข์ได้ จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณจังเลย เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จ มีการงานที่ดีนะ มีชีวิตที่อิสระ เดอะซันเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่แบบ คือเขาส่องเห็นคุณนะ เขาน่าที่จะเห็นว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเป็น เป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง นะ หนักแน่น อาชีพการงานก็ รายได้ดี มีความสุขนะคะ ก็เลยทำให้คนที่อิจฉาคุณเนี่ย คือเขาอยากเป็นแบบคุณอ่ะ ก็อยากมีชีวิตที่ดี ก็อยากมีงานที่ดี ก็อยากสุขสบาย ก็อยากร่ำรวยเนี่ยนะคะ แต่ก็เป็นไม่ได้ ทำไม่ได้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ เออ อิจฉาเข้าขั้นแรงนะ ขนาดตัวเองมีภรรยามีสามีในกรณีที่ คุณอาจจะเป็นหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่คนคนเนี้ย ทั้งๆที่เขามีครอบครัวมีภรรยามีสามี แต่เขากลับมาอิจฉาคุณซะงั้น ก็เพราะว่า เขาไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ดวงชะตาชีวิตของคนที่อิจฉาริษยาคุณ เขาส่องโซเชียล เห็นไหม พลังงานของ Queen of Swords ส่อง แล้วก็ The World คือโซเชียล ส่องคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ The Wheel of Fortune เป็นพลังงานของบางคนบางท่านนะคะ ก็เป็นเพื่อนเก่า ความสัมพันธ์เก่า คนรักเก่าที่อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กัน เป็นเพื่อนกัน พูดคุยกัน มีปฏิสัมพันธ์ อะไรเงี้ยนะ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เขา อยากจะติดต่อมาหาคุณ คือเป็นการขอคำปรึกษานะ ขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือ ขอความเห็นอกเห็นใจ หรือขอความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาคือจบ ตัดขาดกันนะ จากความเป็นเพื่อน ความเป็นคนรู้จัก ความเป็นคนรัก หรือแม้กระทั่งเป็นแฟนกันนะคะ คือไม่มีสถานะอะไรเลยตอนเนี้ย คุยกันไม่ได้ แต่ก็ยังติดตามชีวิตของคุณอยู่นะคะ และ ดวงชะตาของคนที่อิจฉาริษยาคุณ เขาเจอวิบากกรรมอะไร เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือเหมือนกับ น่าที่จะมีการตัดสินใจที่จะเลือกหันหลัง ให้กับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าเขาเคยพูดไม่ดีกับคุณมีประเด็นกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เก็บมาใส่ใจเลยเนี่ยคุณไม่ได้เก็บความทุกข์ไม่ได้เก็บปัญหาไม่ได้เก็บคำพูดนะคะอะไรมาใส่ใจของคุณเลยคุณไม่เศร้าแล้ว คุณไม่เสียใจคุณไม่ทุกข์ใจ คุณนิ่งคุณสบายคุณแบบตื่นรู้คุณเป็นครูบาอาจารย์คุณเป็นคนที่มีสติมีสมาธินะคะเป็นคนที่เหมือนกับพยายามที่จะโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเองคุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้เร็วอะนะไม่ยึดติดเนี่ยนะไพ่ The Hermit The Hermit ถ้าหัวตั้งอย่างเงี้ยเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อฟอสองฟอดูยึดติดกับอดีตนะคะยึดติดกับเป้าหมายยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้ากลับหัวแบบเนี้ยคือคุณไม่ยึดติด คุณปล่อยชิลคุณปล่อยชีวิตสบายๆไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินชีวิตของตัวเองส่วนความรักความรู้สึกนะเพื่อนสังคมไม่เอานะไม่สนใจนะคะเพราะไม่มีประโยชน์นะคะ ช่วยเหลือเราไม่ได้แถมสร้างภาระให้เราอีก และดวงชะตาชีวิตของคนที่คิดอิจฉาตอนนี้ The Devil จ้ะ หมกมุ่นนะ เป็นพลังงานของการ The มุ่น The Chariot หมกมุ่น เป็นนักรบหมกมุ่นที่อยากจะเอาชนะคุณหมกมุ่นส่องโซเชียลของคุณ หมกมุ่นนะคะที่อยากจะรู้ชีวิตของคุณจริงๆอ่ะคือส่องส่องทุกวันส่องทุกชั่วโมง The Devil เนี่ยส่องแล้วส่องอีกส่องแต่เรื่องราวของคุณส่องนะคะคือมีความรู้สึกแบบ คือเหมือนกับว่า ถ้าให้เอาตัวเขามาติดตัวคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็เอานะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่หมกมุ่นคลั่งไคล้ นะคะแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า หนึ่งระยะทางสอง นะคะความสัมพันธ์ที่ คุณไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ คุณไม่ได้เป็นครอบครัวกับเขาแล้วคุณเลือกที่จะไป โลดแล่นนะคะอยู่บนโซเชียลอยู่บนชีวิตการงานการเงินของคุณคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์นะคะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วแต่คนคนนี้หมกมุ่นนะ หมกมุ่นที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณแต่ไม่กล้าไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูด นะคะ หมกมุ่นไม่เหมือนห่อหมกนะ คลั่งไคล้มากนะคะแล้วก็ดวงชะตาของคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณ บางครั้ง เขา เขาคิดเรื่องของคุณจนทำให้ เขาไม่สบายอ่ะคุณ เพราะว่าเขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ย ไม่ได้อยากจะสานสัมพันธ์ นะคะไม่อยากจะมีมีในเรื่องของการที่ ชอบเขาแล้วนะคะเป็นพลังงานของคนที่รักคุณ และเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักด้วยเป็นเพื่อนสังคมนะคะ เขาคิดว่าเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย คุณให้อภัยเขา คุณไม่สนใจ คุณไม่ใส่ใจ คุณเหมือนกับคิดว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะคะคุณเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นคนที่เยียวยาตัวเอง คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่น คุณเจอปัญหาภาระหนักๆเยอะ จนคุณอาจจะไม่มีเวลามาสนใจเขาก็ได้ เขามองว่าคุณทำงานหนักมาก คุณโฟกัสชีวิตตัวเองมาก แล้วคุณก็ move on แล้วด้วย คุณหันหลังให้กับเขาแล้ว คุณไม่สนใจเรื่องความรัก คุณปล่อยวาง คุณรักที่จะใช้ชีวิตโสด คุณรักที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณเอง คุณรักที่จะ ไม่ทำอะไรนะคะกับการสานสัมพันธ์นะนอกจากการทำงาน นะคะนี่คือสิ่งที่เขาเห็น ก็เลยทำให้คนคนนี้ส่องส่องแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า คุณไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกใดๆที่มีต่อเขาอีกแล้ว เพราะว่าไพ่ The Lover กลับหัวไปแล้ว ไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ ไม่สนใจ ฉันสวย ฉันเลิศ ฉันเชิด ฉันมีความสุข ฉันมีเงิน ฉันมีงานนะคะ เป็นเหมือนพลังงานของคนที่ไม่ได้ ยึดติดกับความรัก ปล่อยวางนะคะ เป็นผู้ตื่นรู้ เป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่า เออ นักบวชยังไม่สู้เลยเนาะ นักบวชยังแพ้สีกากอไก่ นะคะ แต่คุณคือ คุณไม่ได้เป็นนักบวช แต่คุณเป็นคนที่ น่าที่จะเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์แล้วแหละนะ ก็เลยทำให้คุณแบบ เออ ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากมีเพื่อน ไม่อยากมีครอบครัว ไม่อยากมีความรัก move on ไปแล้วนะ ลอยละล่อง ลอยละลิ้วปิวละล่องไปแล้วนะคะ ใช้ชีวิตอย่างชิลๆสบายๆนะคะ มีก็กิน ไม่มีก็ไม่กิน นี่คือพลังงานของคุณที่ทำให้คนที่คิดอิจฉาริษยาคุณนะคะ เขาก็ยังตามส่องตามดูชีวิตของคุณอยู่ นะ มีความสงสัย มีความคิดถึง มีความอยากได้ใครดี อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะเป็นเพื่อนนะ อยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณ เพราะกลัวว่าคุณจะมีความสุขมาก จนเขาแบบคืออดทนไม่ไหวนะคะ นี่แหละพลังงานของคนที่อิจฉา พลังงานคนที่ไม่ปล่อยวาง พลังงานของคนที่เหมือนกับ คือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตของคนอื่นนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีความสุข เนาะ เสียเวลากับชีวิตของคนอื่น ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ